เอา ไม่ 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 สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้ะ นี่ เห็ดที่เราเก็บมาก่อนหน้านี้ ไปแล้วจ้ะ ย่างเลาะเห็ดก่อนรอบนี้ เห็นมดแตก็เก็บมดแตไปนำจ้ะ เห็นมดแตก็เก็บไปด้วย ผสมผสานกันไปค่ะ มดแตตี้ก็มีออเดอร์คือกันค่ะ บิงกะบายที่เก็บแช่แข็งมื้อนั้นกะได้ขายแล้วจ้ะ เจ้านี่ละ เจ้าเดียวกันกับบลูเบอร์รี่นี่ละ เพิ่นซื้อ 3 กิโลที่แช่แข็งไว้เนาะ ราคาเดียวกันจ้ะพี่น้อง ตี้ขายราคาเดียวกันกับบลูเบอร์รี่เลย ตี้เอาถุงมาอยู่ ใส่มดเต เดี๋ยวกลับไปก็สิไปตักบลูเบอร์รี่ในป่ามดเตเด้อนี่ แต่ว่าเห็นบ่ มีแต่ใบค่ะ หน่วยไปไส หน่วยไปไหน มีแต่ใบกากซากอยู่ เออ บลูเบอร์รี่ต้นนี้ก็ดกอยู่จ้ะ เนาะ ดกอยู่เด้ ปีนี้มดเตพี่เพิ่นขาย 300 พุ้นเด้ เดี๋ยวพามาเบิ่งตรงนี้ บลูเบอร์รี่ลาดล่าไว้ก่อนค่ะ เออ ตัวนี้ก็ดกอยู่พี่น้องนี่ ตัวนี้ก็ได้อยู่จ้ะนี่ ดกอยู่ แต่มันก็สิเป็นหย่อมๆ เนาะ เห็นบ่ ต้นเตี้ยๆ นี่ค่ะ ว้าว เนี่ย ได้หมด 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 นี่ ต้นเตี้ยๆ จั่งซี้ค่ะ เจ็บหลังดีขนาดเลย แต่ก็ได้อยู่ ได้ใส่ออเดอร์เฮาอยู่ค่ะ ไป เดี๋ยวตี้พาเลาะเห็ดก่อนจ้ะ แล้วค่อยพามาเก็บเนาะ บลูเบอร์รี่เนาะ เห็นไหม วันหยุดเฮาก็บ่หยุดค่ะ ถึงจะเป็นวัน อุ๊ย ถึงจะเป็นวันหยุดตี้ก็บ่หยุดเด้อ ทำมาหากินคือเก่าค่ะ ได้ 5 ได้ 10 ก็เป็นเงินเนาะ เอามดเตใส่กระเป๋าไว้ก่อนค่ะ ตี้มาพ้อเห็ดอะไรนี่ เห็ดหนังไก่ แม่นบ่ แม่นจ้ะ หนังไก่ อู้ย เฒ่าแล้วพี่น้อง ดอกนี้ดิ ดอกนี้น่าจะได้อยู่จ้ะ ไปก่อนเนาะ เสียดายเด้ หนังไก่ เห็ดหนังไก่ป่าตรงนี้ก็สิหลายอยู่ มันออกทุกปีนะคะ โอ้ ป่าอยากฮกเนาะค่ะ ก่อนตี้จำได้บ่ ว่าตี้มาเก็บเห็ดแถวๆ นี้ แต่มันย่างลงไปเรื่อยเนาะ มันแม่นอยู่บ่คะพี่น้อง ป่าคือคุ้นๆ มันแม่นอยู่ติ เดี๋ยวย่างลงไปดู ป่านี่คือบ่คุ้นทางหวา อ๋อ นั่นเด้ที่ว่าตี้ไปอัน ลงไปข้างล่างนั่นเนาะ แล้วทีนี้มันลงไปเรื่อยที่ว่าตี้หลงนะคะ ตี้ก็ย่างกลับขึ้นมานี่เนาะ ถ้าตี้จำบ่ผิดเด้นี่ กลับขึ้นมานี่ แล้วก็ตี้ออกไปพู้นเนาะ แม่นบ่ น่าจะแม่นอยู่จ้ะ ไป โซนใดเนาะ ตี้ไปมื้อนั้น ตอนนั้นดอกเห็ดมันใหญ่ โอ้ นี่เด้พี่น้อง เห็นแล้ว ตอนนั้นดอกเห็ดมันใหญ่ค่ะ มันก็เลยอันนี้แหละ เนี่ย ได้อยู่ค่ะ เห็นแล้ว ตรงนี้แหละ แต่ว่าปีนี้คือออกหน่อย แต่ก็ยังได้เนาะ เดี๋ยวค่ะ มันแห้งแล้ง เนี่ย งามอยู่จ้ะ ซะเหลือเกิน ได้อยู่ โดนเอียงบุ กำลังสิขึ้นมาเนาะ เห็ดก็เป็นเห็ดที่เก็บก่อนหน้านี้แหละจ้ะ ก่อนมันส่งยาวมาฮอดพี้เด้ คือว่านะ ป่ามันแห้งจ้ะ ก่อนที่เก็บพี้ยาวมาฮอดพี้เด้ อันนี้เป็นถนนเส้นเก่า บ้านพักร้อนเขาเจ้าบ่จ้ะ เอา ย่างเบิ่งอีกเนาะ เผื่อเจอ เจออีก โอ้ นี่เด้พี่น้อง นี่ค่ะ เริ่มจะออกนี่ มาอีกรอบหน้าพุ้นละค่ะ เขาจะได้กินดอกใหญ่เพิ่นเนาะ ถิ่มไว้ก่อนค่ะ เพียเด้ ดอกน้อยๆ นี่กำลังจุมุจิมิ เห็นบ่นี่ นี่ โอ้ นางทาก นางทากมาแล้ว นี่ ถ้าก็รู้จักของอร่อย โอ้ย ข้างหน้า ข้างหน้าพี่น้อง นี่ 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 โอ้ ดอกน้อยๆ เต็มอยู่จ้ะ นี่ เห็นปะ ดอกใหญ่ไปก่อน แห้งคักเนาะ เดี๋ยวเขามาเก็บบรรลุนค่ะ สิได้มาอยู่ สิได้มาเรื่อยๆ อยู่จ้ะ เก็บนี่แล้วก็สิไปหาออเดอร์บลูเบอร์รี่ต่อ มีอีกไหม ข้างหน้าแม่นบ่ บ่แม่น เห็ดอีหยังนี่ นี่แม่นจ้ะ โอ้ย บ่แม่น เห็ดพวมจะออก พวมจะออกจ้ะ เห็ดกำลังได้ฝนเนาะ เห็ดหนังไก่บ่ โดนเขาเจ้ากินไปแล้ว ผึ้งวอกผึ้งหวานก็บ่มีแล้วจ้ะ ต้องรอน้ำตก ฝนตกหลายๆ เนาะ เห็ดผึ้ง พวกเห็ดผึ้งมันจะออก โอ้ บ่มีแล้วจ้ะ กลับดีกว่า สิมีส่ำนี่แหละ วันนี้เก็บมามื้อเช้านี่ หนังไก่ เห็ดมันปู เดี๋ยวผัดอยู่จ้ะ เดี๋ยวเลาะบลูเบอร์รี่ไปด้วยเนาะ กลับค่ะ กลับ เก็บอีกแล้วจ้า มะเตป่า ผลไม้ป่าราคาสูง ขายดับขายดี บ่มีแต่ขายจ้ะพี่น้อง หน่วยน้อยเราก็ไม่เอาเนาะ